เอ็กซ์อัดคลิปอัปเดตอาการพบตื่นมาหายใจไม่ค่อยสะดวก จบแล้วสำหรับสังเวียนดารา Ten Fight Ten ซีซั่น 2 ที่แมตช์สุดท้ายเป็นคู่ของรัศมีฟ้าเกื้อล้น ทีมแบล็คปะทะกับเอ็กซ์ ธิตินันท์ทีมไวท์ ซึ่งผลการตัดสินระบุว่า รัศมีแขชนะเอ็กซ์ ธิตินันท์ ท่ามกลางเสียงปรบมือและเสียงชื่นชมจำนวนมาก ก่อนหน้านี้ทางผู้จัดการของเอ็กซ์ได้ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บหลังขึ้นชกแล้ว พบว่ามีอาการจมูกหักข้อมือซ้น ล่าสุดอัปเดตเพิ่มเติมว่าตื่นมาหายใจไม่ค่อยสะดวกปวดตานิดหน่อยข้อมือที่ซ้นขยับไม่ได้ ด้วยความเป็นนักกีฬาเลยอึดมากเดินเหินปกติประหนึ่งว่าไม่ได้บาดเจ็บใดๆ ตอนนี้คุณหมอกำลัง check up อย่างละเอียดให้อยู่ รอยช้ำเลือดรอบดวงตาเป็นเลือดที่คั่งออกมาจากจมูกที่หัก เช็คสายตาแล้วสายตาปกติมากค่ะ ยังตรวจกันยาวๆไป แล้วจะมาส่งข่าวอีกทีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้พี่เอกนะคะ ปลอดภัยแล้ว อยู่ในมือคุณหมอผู้เชี่ยวชาญไม่ต้องห่วงค่ะ ปลอรักทุกคนในทีมข่าวมาก อาจจะยังไม่เห็นภาพการแสดงออกใดๆ เลยดูเหมือนว่าเฉยๆกัน แต่จริงๆทุกคนเป็นห่วงมากเช็คตลอด support ทุกสิ่งถึงขั้นจะส่งคุณหมอเฉพาะทางส่วนตัวมาเลยทีเดียว รักทุกคนในทีมข่าวนะคะ ในขณะที่ IG ของเอ็กซ์ได้มีการโพสต์คลิปพูดถึงอาการตนเองทราบว่าข้อมือที่ซ้นยังบวมอยู่ รอบตาที่เขียวช้ำเพราะโดนหมัดประมาณ 2-3 อาทิตย์ยุบ หายก็รับงานได้สำหรับจมูกที่หักก็จะต่อได้ด้วยตนเองไม่ต้องผ่าตัด ส่วนเรื่องทำไม่ทำต้องขอตอนยุบว่าเป็นอย่างไร ทั้งนี้ขอขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการแข่งขันครั้งนี้ รวมไปถึงรัศมีแขคู่ชกที่ขอขอบคุณและหวังว่าจะได้เจอกันและรู้จักกันมากขึ้น นอกจากนี้ได้พูดถึงสถานการณ์โควิด-19 ส่งกำลังใจทุกหน่วยงานและทุกจังหวัดทุกคนด้วย